แผนใหม่สำหรับเทอม 1/65 นะ แผนใหม่สำหรับเทอม 1/65 นะครับมีมาให้เลือกแล้วนะฮะเรื่องแผนใหม่นี้เราเคยพูดให้ฟังกันรอบนึงแล้วเนาะว่ามันมีอะไรมันแตกต่างจากของเดิมบ้างนะครับ เมื่อวานทางมหาลัยมี ระบบเลือกแผนมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับสำหรับคนที่เพิ่งสมัครใหม่ก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับผมแต่ถ้าว่านักศึกษาเก่าอาจจะต้องรอรอบลงทะเบียนวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก่อนนะครับสำหรับแผนใหม่นั้นนะฮะ ก็ ความชัดเจนก็ยังมี อยู่บ้าง แต่ว่าเราก็ยังอ่านเราก็ยังแบบรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะบ้างในบางครั้งบางคราวนะฮะ แผนก1นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเป็นแบบแผน original สำหรับนักศึกษามสธ.นั่นเองนะครับก็คือสอบปลายภาคครั้งเดียว100คะแนนเต็มเลยนะฮะถ้ามีกิจกรรมก็ ทำถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำไม่ได้บังคับนะครับดังนั้นเขาไม่ได้เอาคะแนนกิจกรรม มาแจ้งให้ทราบว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงก็ถ้ามีก็ทำถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนแบบก1นั้นนะฮะ <coughs> จ่ายเงิน แล้วก็จะได้หนังสือแบบ original ก็คือเป็นรูปเล่มตามปกตินะครับก็สามารถเข้าใช้สื่อออนไลน์ใน e-learning ได้นะครับถ้ามีนะฮะ หากวิชาไหนไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละ <laughs> ความจริงมันก็จะมีแหละเพราะว่า วิชาอื่นๆมันมีเนาะ สำหรับแผนก2นั้นนะครับผม ก็จะเป็นการ สอนเสริมนะครับก็คล้ายๆอบรมเข้มนั่นแหละเนาะก็จะมีการสอน2ครั้งครั้งละ2วันนะครับใน1เทอมนะฮะก็แต่ละครั้งก็จะมีคะแนนเก็บ20คะแนนนะครับรวมเป็น40คะแนน ระบบการสอนเสริมก็คือผ่าน Microsoft Teams นั่นเองนะครับใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยนะฮะ แล้วก็มี1วิชาที่เป็นการสอนแบบเผชิญหน้าก็คือวิชาไทยศึกษานะครับแต่ว่าจัดเมื่อมีนักศึกษาครบ50คนเท่านั้น ถ้าไม่ครบก็ไม่ได้จัดนะครับ หรือเปล่าเอ่ย นะกันยังงงๆอยู่นิดหน่อยนะฮะสำหรับก2นั้นนะครับ หนังสือจะเป็นแบบอีบุ๊กเท่านั้นนะครับสื่อการสอนทั้งหมดจะเป็นแบบออนไลน์นะครับผมถ้าหากใครที่จะซื้อหนังสือแบบรูปเล่มในแบบเดิมๆจ่ายเพิ่มนะ500-600 บาท พระเจ้าช่วยจ่ายเงินเพิ่มนะจ๊ะ แล้ว ก็คิดว่าค่าสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนก็ถือว่าน่าจะเอามาจ่ายกับอาจารย์ที่มาสอนออนไลน์เพิ่มเติมนั่นแหละเนาะ ที่เราจ่ายพร้อมกับค่าเทอมอะ ก็ เหมือนมหาลัยเขาก็มีช่องทางเก็บเงินเล็กน้อย นะครับผม แล้วก็ก3นะครับ เพิ่มเติมจากก2ก็คือก2มันสอบแค่ปลายภาคครั้งเดียว60คะแนนนะครับแต่ก3ก็จะแบ่งเป็นสอบกลางภาคแล้วก็ปลายภาคด้วยก็คือแบ่งครึ่งเหมือนก2สมัยก่อนนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มามีเฉพาะก3เท่านั้นนะครับผม แล้วก็หนังสือนะครับ อุปกรณ์สื่อการสอนต่างๆเป็นแบบ ออนไลน์ทั้งหมดก็คือหนังสือก็มาเป็น e-learning นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้เป็นรูปเล่มจ่ายเงินเพิ่มนะครับผม แน่นอนนะครับสำหรับใครที่เลือกแบบก2แล้วก็ก3นะฮะ ถ้าหากว่ามีการตกแล้วก็ซ่อมไม่ผ่านนะครับ ในเทอมหน้าถ้าจะเลือกก2อีกก็ต้องจ่ายค่าเรียนแบบนัดหมายอีก700บาทแล้วก็ค่าชุดวิชา300ก็คือจ่าย 1,000 บาท ก็คือ ต่อให้เลือกไม่เอาหนังสือก็ตามทีเพราะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะเนาะ ก็ยังไงก็ต้องจ่ายเพิ่มอยู่ดีแหละนะครับประมาณ 1,000 บาทถ้าเอาหนังสือก็จ่ายเพิ่มอีก600เป็น 1,600 นะจ๊ะแพงขึ้นเทอมละประมาณ500บาทเป็นอย่างต่ำเนอะ เอาล่ะแล้วก็ที่สงสัยก็คือเรื่องของค่าหนังสือแล้วก็ช่วงเวลาการลงทะเบียนสำหรับนักศึกษาเก่าเนี่ย ค่าเทอมเขาจะคิดอะไรยังไงที่แน่ๆคือ300บาทที่เราต้องจ่ายเป็นค่า ลงทะเบียนรายวิชาเราต้องจ่ายอยู่แล้วเนาะแต่ละวิชาแล้วก็ค่า ปี500บาทอ่ะอันนั้นต้องจ่ายเยอะล่ะแต่ว่าค่าสื่อวัสดุเนี่ย มัน700บาทยังไงต้องจ่ายหรือเปล่าเอ่ย ทุกแผนหรือว่ายังไงอันนี้อาจจะต้องรอ ความชัดเจนช่วงลงทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดิมเนี่ยก1ก2ถ้าลงแบบลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์มันสามารถเลือกได้ผ่านทางระบบลงทะเบียนเลยนะครับแต่ว่าแผนใหม่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้ลงเป็นวิชาวิชาไปหรือเปล่าแล้วค่อยไปเลือกเอาภายหลังในระบบลงทะเบียนหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ส่วนขั้นตอนนะฮะ ก็ให้ล็อกเอาท์เข้าระบบนะครับโดยกรอก ก็คือเป็น รหัสนักศึกษา @stou.ac.th นะครับรหัสผ่านเป็นรหัสบัตรประชาชนนะครับ เข้าระบบไปเมื่อจะแสดงเป็น แล้วก็คลิกปุ่มแสดงชุดวิชานะครับระบบจะแสดงชุดวิชาที่เปิดทั้งก1 ก2 ก3โดยเลือกแต่ละวิชานะครับเลือกไม่ซ้ำกันได้นะฮะอาจจะเป็นวิชาหนึ่งเลือกก1วิชาหนึ่งเลือกก2วิชาหนึ่งเลือกก3อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ได้แบบ เลือกทีเดียวได้ทั้งแผงไม่ใช่นะฮะเราเลือกเป็นรายวิชานะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการสอบปลายภาคนะครับเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นก1ก2ก3เราสามารถเลือกได้เป็นว่าจะสอบออนไลน์หรือว่าจะสอบที่สนามนะครับแล้วก็ บันทึกข้อมูลถ้าหากว่าเราจะซื้อหนังสือเพิ่มเติมก็คลิกปุ่มพิมพ์ใบจ่ายเงินนะครับก็จะมีใบจ่ายเงินขึ้นมา ขอย้ำเตือนนิดนึงนะครับผม การเลือกแผนนะครับ อย่างแรกก็คือ วิชา3วิชาที่เราลงในแต่ละเทอมเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นรายวิชาได้นะครับว่าจะเอาเป็นวิชาไม่ซ้ำกันเลยก็ได้วิชาแรกก1วิชา2ก2วิชา3ก3ก็ได้อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เลือกแล้วเปลี่ยนแผนไม่ได้ระหว่างเทอมนะครับเลือกแล้วเลือกเลยนะดังนั้นจะพิจารณาดีๆก็แล้วกันนะครับว่าเราสะดวกแบบไหนถ้าหากว่าสะดวกแบบเก่าอยากได้หนังสือเป็นรูปเล่มให้เลือกก1ไว้อย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าสะดวกที่จะ เข้าเรียนเทอมละ2ครั้งครั้งละ2วันก็เลือกเป็นก2นะครับแต่หากว่า ฉัน free form ฉันยังไงก็ได้แล้วก็อยากได้แบบอาจจะจำความจำสั้นอยากจะสอบกลางภาคอะไรเงี้ยก็เลือกเป็นก3ก็ได้นะครับผม แล้วก็ต้องเลือกตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะฮะถ้าหากว่าพ้นระยะเวลาก็เหมือนเดิมนะครับทุกแผนทุกวิชาที่ลงทะเบียนไปจะ ปรับเป็นก1เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องรอหนังสือล่าช้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ สำหรับก3นะครับ ถ้าหากว่าเลือกแผนแล้ว บางวิชามันเปิดไม่ คนที่เข้าเลือกแผนที่มันมีการเรียนการสอนอะเปิดไม่ครบจำนวนก็เปิดไม่ได้นะครับสำหรับก3ก็จะถูกปรับเป็นก1โดยอัตโนมัตินะครับผม มันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะเพราะปกติแล้วถ้าหากว่ามันอย่างก3มันไม่ครบเขาก็จะเหมือนให้เลือกแผนสำรองไว้ว่าถ้ามันก3ไม่ได้จะเป็นก2หรือก1อันนี้ให้ปรับเป็นก1เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนล่าช้านะครับหลายคนเลย ติดนิสัยชอบลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนในช่วงเวลาที่เขาเปิดให้ลงนั่นแหละชอบไปลงแบบขอรอผลนู่นผลนี่ก่อนแล้วไปลงล่าช้านู่นก่อนสอบเดือน2เดือนแล้วมาชอบมาบ่นว่าหนังสือได้ช้านั่นแหละนี่น่าตีจริงเชียว นะ ถ้าลงทะเบียนช้าก็เลือกอะไรไม่ได้นะครับก็ได้แต่ก1อย่างเดียวนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นนอกเหนือจากช่วงเวลาที่เราจะสามารถเลือกได้แล้วนะครับผม ก็เอามาฝากกันสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะสำหรับนักศึกษามสธ.ทุกท่านนะฮะสำหรับเด็กใหม่ๆเด็กเก่าๆอาจจะต้องรอช่วงลงทะเบียนนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันอย่างก็ยังสงสัยอยู่ว่า ในระบบออนไลน์เวลาลงทะเบียนมันจะให้เลือกเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันให้ขึ้นแต่ชุดวิชาแล้วมาเลือกในระบบแบบนี้นะครับทีหลัง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็รอดูความชัดเจนในช่วงวันลงทะเบียนแล้วกันอีก 7 วันเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเด็กเก่านะครับ ใครมีคำถาม สอบถามได้นะครับ LINE แอดนี่เลย STOU Call Center นะฮะก็ไปถามกันได้เลย วันนี้มาฝากกันแค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ